ตู้ลำโพงจาก WS J Off นั่นเองนะครับ
รอบหน้านี่ให้ไทเทคจัดงานเอง
Sound System แน่นอนนะครับผมนะฮะในช่วงนี้ 10 นาทีตรงนี้ครับ อยู่กับทีมงานทวีการไฟฟ้า
เชิญครับผม
มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิต ที่ของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่คอยเดินตามหาเธออีกเมื่อวันนั้นไปจุมพิษเธอสักครั้งครา อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ มีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอใช้ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้อีกเรื่องที่ยังสำคัญโลกเราที่สักวันจะเกิดมา ด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศในช่วงชีวิต